คอลัมน์วิเคราะห์ทางการเมืองครับวันนี้นำมาจาก9 Index อ่านหัวใจประยุทธ์ประวิตรผ่านธรรมนัสพรหมเผ่า คอลัมน์วิเคราะห์ทางการเมืองครับวันนี้นำมาจาก9 Index อ่านหัวใจประยุทธ์ประวิตรผ่านธรรมนัสพรหมเผ่าล่าสุดเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสออกงานแล้วนะครับออกงานแล้วแล้วก็มีทางรองผู้ว่าไปต้อนรับด้วย บอกกับชาวบ้านในงานเลยหายหน้าหายตาไปนานเนี่ยนะฮะวันนี้มาลงพื้นที่ เพราะว่าท่านประวิตรเนี่ยมีความเป็นห่วงเป็นใยคิดถึงประชาชนนี่มาลงหน้าที่มาลงพื้นที่เนี่ยก็ในนามคล้ายๆกับเป็นตัวแทนท่านประวิตรนะอันนี้มันส่อถึงการที่คุณธรรมนัสเนี่ยอยู่ในพลังประชารัฐแล้วแต่ยังไม่เปิดตัวหรือเปล่าด้วยนะครับติดตามทางคอลัมนิสต์ที่เขาวิเคราะห์ในเรื่องนี้นะครับระหว่าง3คนนี้ ธรรมนัส หรือ นะคนที่อยู่ใกล้ชิดอาจจะเรียกว่าพี่นัทน้องนัทนะครับนี่คือการลงพื้นที่นะครับแล้วก็การกำหนดท่าทีของตัวเองนะครับในวงทางการเมืองของทั้ง3คน ดังนั้นคอลัมนิสต์ก็เลยบอกว่า ระหว่างท่วงทำนองของประยุทธ์จันทร์โอชากับท่วงทำนองของประวิตรวงษ์สุวรรณในทางการเมืองนั้นมีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดครับ ตัวอย่างสดๆร้อนๆคือกรณีที่นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคกับกรณีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านี่อยู่กันคนละค่ายนะครับในเวลานี้ กว่าที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะสามารถ นะสไลด์นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคจากที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีไปอยู่ในตำแหน่งเลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้นี่เรียกว่าจากที่ปรึกษาเป็นเลขาเขาเรียกว่ายกระดับเลยนะครับแล้วทำให้ชื่อชั้นวรรณะในการออกพื้นที่ในการไปสื่อสารทางสังคมการเมืองมันเหนือชั้นขึ้นด้วยนะประกบข้างประยุทธ์อนาคตก็จะชูประยุทธ์ นะครับ เขาวิเคราะห์ต่อไปว่าก็ต้อง เริ่มตระเตรียมตั้งแต่ก่อนเดินทางไปเบลเยียมเน้นย้ำอย่างหนักแน่นจริงจังภายหลังเกินทางกลับนะจริงจังภายหลังเดินทางกลับอีกครั้ง พร้อมนะและกว่าจะเรียบร้อยก็ต้องผ่านการการันตีอย่างถูกต้องอย่างเป็นระบบ ตรงกันข้ามครับท่ามกลางความเงียบอย่างชนิดที่เรียกว่ากบดานก็ได้ นะมาอย่างต่อเนื่องวันดีคืนดีปรากฏว่าโฉมหน้าของนี่คนนี้เลยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ก็ไปปรากฏตัวในงานสำคัญของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นะครับ ที่โคราชครับ นครราชสีมาไม่เพียงแต่ แวดล้อมไปด้วยประชาชนเป็นหมื่นครับหากเข้าประจำโพเดียมยืนฟังรายงานจากระดับรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่มารายงานช่วยเหลือประชาชนเรื่องของสปก. 4-01 4-10 นะครับ เป็นการไปในฐานะตัวแทนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเลย ถามว่าความสัมพันธ์ระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเป็นอย่างไรทุกสายตาล้วนมองเห็นและรับรู้พร้อมกับจังหวะการก้าวพรรครวมไทยสร้างชาติมาโดยตลอดถามว่าความสัมพันธ์ระหว่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าบ้างล่ะเป็นอย่างไร นะแต่ละคนก็มีคู่หูของตัวเองนะครับ นับแต่เกิดสถานการณ์เดือนกันยายนปี64นะครับครั้งนั้นผมย้อนให้ฟัง คุณธรรมนัสต้องการจะล้มพลเอกประยุทธ์เขาก็เลยเรียกว่าสถานการณ์ กันยายนปี 64 เพราะรอบนั้นเป็นการอภิปรายนะครับและมีการสู้กลับกันมากพอสมควรทำให้ตอนหลังเนี่ยร้อยธรรมนัสหลุดออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยเกษตรด้วยนะครับ เขาเรียกว่าสถานการณ์กันยายนปี 64 นับแต่มีมาตรการขับร้อยธรรมนัสพรหมเผ่าออกจากพลังประชารัฐในเดือนมกราคม 2565 ความสัมพันธ์ระหว่างประวิตรวงษ์สุวรรณกับร้อยธรรมนัสพรหมเผ่าก็มีเครื่องหมายคำถามจากประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างต่อเนื่องครับ และที่สุดแล้วก็ได้คำตอบจากประวิตรวงษ์สุวรรณด้วยการมอบหน้าที่ให้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเล่นบทตัวแทนและในเวลานี้ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็เล่นบทตัวแทนชัดเจนแล้วนะครับยืนยันชัดเจนว่าน้องนัทอยู่กับพี่วิทย์นะครับ ไม่ว่ามองผ่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ว่ามองผ่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเด่นชัดยิ่งกว่านายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะครับและร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าดำรงอยู่อย่างไรทางการเมือง นะครับเป็นมือเป็นไม้เป็นตัวแทนในการทำงานการเมืองที่เด่นชัดมากขึ้น เพียงแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามากด้วยองค์ประกอบ มากด้วยเครื่อง นะเขาใช้คำว่าเครื่องถนิมพิมพาพร นะครับเครื่องถนิมพิมพาพรขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยก็ออกมาตรงแบบไม่อ้อมค้อมไม่วกวน นะแปลความง่ายๆพลเอกประยุทธ์เนี่ยอยู่ในอำนาจเต็มมากกว่าพลเอกประวิตรนะครับและพลเอกประยุทธ์ก็เขาเรียกว่าพยายามดึงคนของตัวเองดึงคนข้างกายดึงคนทำการเมืองให้เนี่ย นะเข้าระเบียบเข้าตำแหน่งแห่งหนจัดที่จัดทางกว่าจะได้เนี่ยมันก็นานนะเครื่องถนิมพิมพากรนะครับส่วนพลเอกประวิตรเนี่ยออกมาตรงก็คือเล่นแบบนักการเมืองนี่แหละอ่ะ ธรรมนัสเข้ามาน้อง นะได้เวลาน้องกลับมาแล้ว นะเพราะน้องรักพี่คือพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่อยู่แล้ว แล้วน้องก็ไปเป็นตัวแทนทางการเมืองอ้างชื่อพี่ได้เลย นะครับปิดท้ายคอลัมนิสต์ก็เลยบอกว่า เด่นชัดกว่าใครพิไรพิไรเด่นชัดกว่าใครติดอยู่ในพิธีการและระเบียบแบบแผนมากกว่าเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครองความเยอะเหนือ <laughs> เยอะนี่ไม่ใช่หมายถึงดีนะฮะอาจจะเป็นเยอะสิ่งที่หมายถึงว่าหมายมันลีลาเหลือเกินมันมีท่าเยอะรำมวยเยอะแต่ชกจริงไม่รู้หนักหรือเปล่าทำนองนี้ทำนองนี้ นะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580